เรียกได้ว่าแฟนหงแดงน่าจะเริ่มยิ้มออกได้แล้วบ้างนะครับเมื่อกุนซือหัวมนอย่างอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุด วันกลับมาหรือกำหนดการคร่าวๆในการคืนสนาม ของกองหน้ามูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์อย่างอเล็กซานเดอร์อิซัคคือถ้าเราย้อนไป ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาไม่มีดีลไหนที่จะคลึกโครมไปมากกว่านี้อีกแล้วล่ะครับเพราะนี่คือดีลที่มีมูลค่ามากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอเล็กซานเดอร์อิซัคย้ายจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมา liverpool ด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์ครับเขาลงสนามกับ liverpool ไปทั้งหมดทุกรายการประมาณยี่สิบเกมประมาณสิบหกเกมครับยิงได้สามประตูเท่านั้นโอเคแหละช่วงแรกๆอิซัคอาจจะมีอาการบาดเจ็บอะไรรบกวนคือจำนวนประตูอาจจะไม่เยอะ เนื่องด้วยสภาพร่างกายของตัวเขาก็ไม่ได้ฟิตพร้อมสมบูรณ์มีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่มันมีช่วงหนึ่งที่เขาเริ่มจะกลับมาได้ความฟิตเริ่มเต็มที่แล้วแต่ในเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์วินาทีที่เขายิงประตูที่สองของตัวเองในพรีเมียร์ลีก เขาก็บาดเจ็บบริเวณข้อเท้าอย่างแรงครับนั่นคือขาหักนั่นเองครับทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่ ร้ายแรงพักเป็นเดือนๆทีเดียวครับแต่ล่าสุดเหมือนจะเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ของสาวกเดอะคอปสำหรับสถานการณ์ของอเล็กซานเดอร์อิซัคเลยครับทุกคนเมื่อล่าสุดก่อนเกมที่ liverpool จะบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมเจ้าป่านะครับอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชของทีมเนี่ยได้ออกมาอัปเดตอาการล่าสุดของอเล็กซานเดอร์อิซัคแถมยังมีช่วงระยะเวลาที่อาจจะคืนสนามด้วยกุนซือหงแดงบอกว่าตอนนี้อิซัคเนี่ยอยู่ในสนามแล้ว แต่เขาอาจจะยังไม่ได้ใช้รองเท้าสตั๊ดตอนนี้เป็นใช้รองเท้าวิ่งอยู่ก่อนคือเขายังไม่พร้อมที่จะลงสนามหญ้าสนามฟุตบอลแต่เขาสามารถลงน้ำหนักเท้าและวิ่งได้แล้วซึ่งขั้นตอนต่อไปในการฟื้นฟูของเขาเนี่ยคือการเล่นกับฟุตบอลเมื่อสภาพร่างกายเริ่มกลับมาเต็มที่มากกว่านั้นถ้าตามกำหนดการเดิมกำหนดการไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรผิดพลาดเขาก็จะสามารถกลับมาลงซ้อมพร้อมๆกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆก็น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนมีนาคมหรือช่วงเดือนต้นเดือนเมษายนนั่นแหละซึ่งเขาจะกลับมาร่วมทีมกับนักเตะคนอื่นๆได้แต่เราก็อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องตัวจริงอะไรตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้คือการฟื้นฟูของเขานั้นทำได้อย่างเต็มที่ก็คงต้องชื่นชมตัวเขาและทีมแพทย์ของสโมสรนี่ครับทุกคนอย่างน้อยๆอเล็กซานเดอร์อิซัคก็ไม่ต้องพักทั้งฤดูกาลมันก็ยังเหลือแมตช์การแข่งขันอยู่สัก เจ็ดแปด เกมที่ให้กองหน้าทีมชาติสวีเดนรายนี้เนี่ยได้โชว์ฝีไม้ลายมือให้กับทีมหงแดงแต่สล็อตทิ้งท้ายว่าฤดูกาลนี้คงไม่ได้เห็นอเล็กซานเดอร์อิซัคที่ดีที่สุดแล้วเพราะสภาพร่างกายของตัวเขา